การทำความสะอาดแผลเจาะคอค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องหมอครอบครัวที่ปรึกษาประจำบ้านนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่น้องจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดแผลเจาะคอกันนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ในการทำแผลเจาะคอนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย เอ่อ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำเกลือ normal saline นะคะ พลาสเตอร์ค่ะ อาจจะเป็นม้วนเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็ชุดทำแผลค่ะ สำหรับท่านที่สะดวกนะคะ สามารถไปซื้อชุดทำแผลสำเร็จรูปได้ที่ร้าน ขายยาทั่วไปนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่ไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถจัดชุดทำแผลขึ้นมาเองได้ค่ะ ถ้าจะนึ่งฆ่าเชื้อก็ไปฝากให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านนะคะ ที่จะนึ่งฆ่าเชื้อให้นะคะ ชุดทำแผลก็จะประกอบไปด้วยถ้วยสเตนเลสค่ะ ผ้าก๊อซ แล้วก็ไม้พันสำลีนะคะ แต่สำหรับบางท่านถ้าไม่สะดวกจริงๆ ก็อาจจะใช้ ถ้วยสเตนเลสเนี่ยค่ะ ต้มในน้ำร้อนฆ่าเชื้อทำความสะอาดได้เช่นกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่น้องจะทำแบบจำลองเป็นสื่อการเรียนรู้นะคะ ในการดูแลทำความสะอาดแผลผู้ป่วยเจาะคอค่ะ ซึ่งการทำความสะอาดแผลเจาะคอนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนผ้าก๊อซทุกวันค่ะ อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือเมื่อผ้าก๊อซเปียกแฉะนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำความสะอาดแผลท่อหลอดลมคอนะคะ น้องจะมาแนะนำโดยผ่านสื่อสื่อเรียนรู้ที่พี่น้องทำขึ้นมานะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้อย่างง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้องเอาผ้าก๊อซที่รอง เอ่อ บริเวณท่อเจาะคอนี้นะคะ ออกทั้งสองข้างเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ต้องไปล้างมือให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดชุดทำแผลของเรานะคะ ถ้วยสแตนเลสนะคะ เราก็ใช้น้ำเกลือ น้ำมันสไลด์นะคะ เทใส่ลงไปพอประมาณค่ะ ใช้ไม้พันสำลีนะคะ จุ่มแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สักสองไม้ก็ได้นะคะ เช็ดทำความสะอาดรอบนอกนะคะ ห้าม ห้ามลงไปบริเวณท่อหลอดลมคอนะคะ เช็ดรอบนอกนะคะ เพื่อ เอ่อ ทำความสะอาดเช็ดรอยคราบเสมหะนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนด้วยนะคะ เช็ดให้ทั่วค่ะ หลังจากนั้นก็ทิ้งนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พันสำลีค่ะ จุ่มน้ำเกลือนอร์มอลซาไลน์นะคะ หมาดๆพอปาน เช็ดทำความสะอาดบริเวณ รอบๆท่อ ท่อหลอดลมคอนะคะ เช็ดให้หมดคราบเสมหะนะคะ ซึ่งบางครั้งขณะที่เราเช็ดเนี่ยค่ะ ถ้ามีเสมหะเยอะหรือว่าผู้ป่วยไอนะคะ ก็สามารถที่จะดูดเสมหะให้กับผู้ป่วยได้ค่ะ เมื่อทำความสะอาด จนเสมหะออกหมดแล้วนะคะ เราก็เช็ด เช็ดด้วยสำลีแห้งอีกสักรอบหนึ่งนะคะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้ใช้ผ้าก๊อซขนาด สามคูณสาม นิ้วนี้นะคะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ใต้ เอ่อ ใต้ท่อหลอดลมคอนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นใช้พลาสเตอร์นะคะ แปะบริเวณด้านล่างนะคะ แล้วก็แปะด้านบนเอาไว้นะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เก็บของล้างทำความสะอาด และก็ล้างมือให้เรียบร้อยค่ะ ถ้ากรณีแฉะด้วยเสมหะนะคะ ผู้ดูแลก็สามารถที่จะเปลี่ยนผ้าให้กับผู้ป่วยได้บ่อยๆนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วสามารถทำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้ค่ะ ข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยที่ใส่ท่อหลอดลมคอนะคะ หนึ่ง การเปลี่ยนเชือกผูกท่อหลอดลมนะคะ ต้องทำด้วยความระมัดระวังค่ะ อย่าให้ท่อชั้นนอกหลุดนะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ควรไปเปลี่ยนที่โรงพยาบาลจะดีกว่าค่ะ สอง ถ้าท่อหลอดลมคอชั้นในหลุด หรือท่อหลอดลมคอชั้นในหายไปนะคะ ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีสามนะคะ
ทีค่ะ
ระวังน้ำเข้าหลอดลมคอนะคะ ขณะให้การดูแลผู้ป่วยค่ะ ไม่ว่าจะอาบน้ำสระผมนะคะ ต้องระวังนะคะ ไม่ให้น้ำเข้าไปบริเวณหลอดลมคอค่ะ ข้อควรปฏิบัติสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่เจาะคอใส่หลอดลมคอนะคะ หนึ่งนะคะ ต้องดูแลให้ผู้ป่วยได้รับน้ำเพียงเพียงพอนะคะ วันละ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเลยค่ะ สองนะคะ ดูแลร่างกายให้อบอุ่น หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่อากาศเย็นหรือว่าแห้งจัดนะคะ สามนะคะ ไม่คลุกคลีกับคนที่เป็นหวัด หรืออยู่ในชุมชนที่แออัดนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ต้องป้องกันสิ่งแปลกปลอมค่ะ เข้าบริเวณท่อหลอดลมนะคะ หรือใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดบริเวณที่เจาะคอไว้เมื่อออกจากบ้านนะคะ ห้า ไม่ดูดเสมหะทันทีภายหลังให้อาหารผู้ป่วยนะคะ เพื่อป้องกันการอาเจียนค่ะ ค่ะสำหรับเทคนิคดีๆที่พี่น้องเอ่อนำมาฝากทุกท่านนะคะ คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ดูแลทุกๆคนนะคะ พี่น้องก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยและผู้ดูแลทุกๆท่านนะคะ ฝากแบ่งปันแชร์คลิปดีๆนี้ให้กับผู้ดูแลท่านอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ